สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ <laughs> จะมารีวิวโต๊ะเครื่องแป้งให้ดูนะครับ โอ้ยคือเยอะมากครับ ของเยอะมากครับ ตอนนี้ดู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  โอ้โห โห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  นี่นะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเมื่อกี้เพิ่งใช้เพิ่งใช้นี้มา นี่เพิ่งใช้นี้มานะครับ คือชอบมากนะครับ นี่นะครับผมเป็นเบสนะครับผมเป็นคือเป็นบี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 หน้านะครับผมแต่คือมันจะเป็นสีเขียวอ่ะเป็นสีเขียวออกแบบ เหมือนเบสนะครับผมก็คือพอปอมพอเราทารองพื้นแล้วใช่ไหมอย่างเช่น เราทาตัวนี้แล้วอย่างเงี้ยเราทาตัวนี้แล้วแล้วก็ทาตัวนี้ตามหน้าแม่งขาวมากเลยนะครับ ปกติปอมหน้าไม่ขาวเท่านี้นะเนี่ย แล้วใช้ก็เลยเอ้ยโอเค แล้วก็เนี่ยครับ เช่นตัวนี้ที่ปอมทาผิวมันเป็นของโจลี่โจลี่นะครับผม นะฮะใครสนใจเดี๋ยวปอมเอาลายขึ้นไว้ให้นะครับ ไปสั่งเลยเนี่ยสีเขียว the best มากชอบมากนะครับ ใช้แล้วชอบมากก็ไม่ได้ขายนะครับ แอดไปซื้อกันเองนะครับเราดูโต๊ะเครื่องแป้งปอมครับ เยอะขนาดนี้นะฮะดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ประมาณร้อยกว่ายี่ห้อนะครับ <laughs> ที่อยู่บนโต๊ะมันเยอะจริงๆแต่อันเนี้ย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 ชอบจริงอันเนี้ยชอบจริงนะ อันนี้กับอันนี้นะ นี่นะ อันนี้ทาผิวนะ อันนี้ทาผิว นะ ทาผิว อันนี้ทาหน้านะ เออนะแต่สองตัวเนี้ยดีนะ ของโจลี่โจลี่นะครับผม ยังไงเดี๋ยวเอาไลน์ขึ้นไว้ให้ละกันนะ แล้วก็ใครที่ จะถามว่าแบบตัวนู้นตัวนี้ตัวไหนดีบ้างนะครับ ผมก็เดี๋ยวถามมาได้เดี๋ยวแนะนำได้นะฮะ ตัวไหนที่ผมรู้นะครับที่ผมเคยใช้เดี๋ยวผมแนะนำได้นะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย เซ็ตผมมากันไดนะออก